ฮัลโหล
เหรอ
ยายทำขนมเทียนเป็นปะ
เป็น
อร่อยไหม
นี่ฝากกินดินหน่อยมั้ง
อ่ะขนมเทียนนี่ทำไง
ทำไส้เค็มมานะ
อ่ะไส้เค็ม ทำไง
เอาถั่วน่ะมานึ่ง
ถั่วอะไร
ถั่วเหลืองอะถั่วซีกอะ
อ๋อถั่วเหลือง
ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็เปิดดูบี้ดูมันนิ่ม
อืม
มันนิ่มเราก็เอาขึ้นแล้วก็เอาหัวกระเทียมหัวกระเทียมสักกำมือหนึ่งนะเราก็มาสับ แล้วก็เอาไอ้หัวหอมหั่นเข้าสักห้าหกหัวแล้วก็ไปคั่วให้เหลืองมาเจียวให้เหลือง
ไม่เจียวเหลือง
เจียวให้เหลืองแล้วก็พริกไทยใส่พริกไทยสักช้อนชาหนึ่งก็ใส่เค็มเหยาะเกลือนิดนึง
เดี๋ยวเกลือนิดนึง
ให้ก่อยๆแล้วก็ชิม แล้วก็ไอ้ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยหนึ่งรสชิมมันมีรสหวานนิดๆเค็มก่อยๆหน่อยๆแล้วก็เอาถั่วลงไปผัดผัดแล้วก็บี้ บี้ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยให้มันนิ่มอ่ะเหมือนแป้งเลยอ่ะแล้วก็ผัดให้แห้ง
อะไรแห้ง
อืม
อ่าอันนี้คือไส้มัน
ไส้เค็ม
ไส้เค็มอันนี้คือไส้เค็มอ๋อ
ไส้หวานเนี่ยก็ไปซื้อมะพร้าวมาสักลูกเลย
อืม
เอามาขูด
ขูดมะพร้าวอีก
เออขูดมะพร้าวมาเคี่ยวน้ำตาล
เคี่ยวน้ำตาลอะไร
น้ำตาลปี๊บ
อ๋อไส้หวานนี่เคี่ยวน้ำตาลปี๊บอ่าเคี่ยว
เออน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บมันเหนียวไงมันจะปั้นง่าย
อ๋อ
เคี่ยวน้ำตาลอ่ะมันเหยาะน้ำลงไปติ๊บเดียวนะไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ
อ๋อใส่น้ำด้วยเหรอโอเค
มันไม่ใส่น้ำเดี๋ยวน้ำตาลมันก็ไม่เคยละลายถ้าเองใส่เยอะเดี๋ยวเคี่ยวมันไม่รู้จักแห้ง
อ๋อโอเค
เออพอเคี่ยวน้ำตาลกละลายแล้วก็เอามะพร้าวลงไปเคี่ยวเดี๋ยวน้ำมะพร้าวมันออก
อืม
แค่นั้นนะเคี่ยวให้แห้งนะ
เอาเคี่ยวให้แห้งแล้วก็เป็นก้อน
แล้วก็เอามาปั้นถ้าปั้นร้อนๆปั้นไม่ได้
ๆอ๋อพักให้แช่เย็นไว้ก่อน
เออให้อุ่นๆนะอุ่นๆก็ได้อุ่นๆ
อ๋ออุ่นๆได้ ได้ไส้หวานไส้เค็มแล้วแล้วไงทำไงต่อ
แล้วก็นวดแป้งเอานวดสักครึ่งโลใส่น้ำตาลครึ่งโลแล้วก็เอาน้ำตาลทรายใส่
อา อ๋อแต่ตอนนวดแป้ง
ไส้อะ เออ
อ๋อแสดงว่าแป้งนี่เราต้องนวดแยกกันเนาะถ้าเกิดจะทำไส้สองอย่าง
ก็นวดแต่มานวดนวดกับน้ำตาลก็พรมน้ำหน่อยๆนวดให้มันปั้นได้นะอย่าให้เหลวเหลวเดี๋ยวปั้นไม่เป็นลูก
อ่ะไงต่อ
มาห่อใบตองอีกที
ห่อเป็นกลมๆเหรอ
เออห่อกลมๆอ่ะปั้นกลมๆแล้วก็ชุบน้ำมันต้องมีน้ำมันนะ
อ๋อน้ำมันเหรอ
ชุบเปียกๆนะไม่เปียกเดี๋ยวมันติด
แย่เดี๋ยวก่อนนะคือเราเอาไส้ ปั้นเข้าไปในแป้งเสร็จแล้วก็เอาไอ้ที่ปั้นเสร็จแล้วเนี่ยชุบน้ำมันแล้วก็ค่อย
เออ แล้วก็ ชุบน้ำมันหน่อยเออ
ค่อยห่อใบตอง
เออ
อ๋อโอเคก็เอามา
แล้วไป
นึ่ง
เออนึ่งใส่ ไอ้หม้อนึ่งข้าวเหนียวซึ้งไอ้หวดนึ่งข้าวเหนียวอ่ะ
เออคิดเป็นมีเป็นซึ้งหม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็คือวางบนลงเหมือนกันได้ปะ
อ๋อเออได้ได้ก็ ห่อแล้วก็เอามาวางวางวางเรียงเรียง
อืมแล้วก็นึ่งดู
เออ
อ่ะได้งั้นยายเดี๋ยวเราไปซื้อของละ
เออไป
เออโอเคยายไปช่วยเขาไหม
ไปเถอะจะไปไหนก็
โอเค อ่ะเดี๋ยวเคไปซื้อของก่อน
เออ เออ
จ้าจ้าสวัสดี
โชคดีนะ
จ้า
ตังค์หมดไหม
เราจะหมดเราจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โหคุยนานทั้งหมด
เออ นี่ นี่ก็ยังไม่รู้หมดหรือยังเนี่ย
โอเค
มันยังไม่บอก
อร่อยไหม
นี่บอกกินดินหน่อยมั้ง
เอาล่ะดิวกินดินหน่อย ดิวกินดินหน่อย